ครับลูก น้อง น้องไปกับแม่ไง เมื่อคืนแม่เอาน้องไปนอนด้วย หาน้องไม่เจอค่ะทุกคน กะเพราไปกับแม่ไง อ้าวพี่ด้าหาน้องไม่เจอเหรอลูกเหรอ โอ้หาไม่เจอกะเพรา กะเพรามาหาพี่ด้าที่ลูกเร็วแม่ปล่อยออกมาเข้ามาแล้วไงมันหายไปไหนแล้วน่ะ หานี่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 น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่ลูก เพรา เด็กชายกะเพรา เออ แม่เอากะเพรากลับบ้านด้วยทุกคน แล้วพี่ด้านางหาน้องไม่เจอแม่เห็นแล้วนะค่ะชะเง้อหาใหญ่เลย เออคิดถึงน้องเหรอลูกเหรอ พี่ด้าคิดถึงน้องใช่ไหมลูกเหรอ เออคิดถึงกะเพรา กะเพราน้อยมานี่เลยลูกมาหาพี่ด้าที่เร็วๆมาเดี๋ยวแม่เอามาน้องมาให้นะนะ น้องมันซนด้วยเดี๋ยวมาถึงมันวิ่งเล่นเนี่ย เอ้ยทุกคนพี่ด้าเขาคิดถึงน้องกะเพรานี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้โหทุกคน เดี๋ยวนี้เด็กชายกะเพรามาถึงมาหาแม่แสนรู้เลยนะคะ นี่ นี่นี่ล็อกคอแม่แสนรู้เลยค่ะไปหาพี่ด้าบ้างไปไปหาพี่ด้าบ้างนี่ลูกอืมเขาหาน้องเขาอยู่ทุกคนอ่ะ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  แล้วอย่าเล่นกับพี่เขาแรง ไอ้ยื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 ไอ้ยืยืยืไอ้น้องมาถึงค่ะทุกคนซนเลยค่ะทุกคนเอ้ย <laughs> โอเคนะคะทุกคนไปแล้วครับ อ่าดูพี่เด็กๆดูพี่ม้าครับ ซานต้า อันนี้น้องอลิสจ๋าลิสลิสจ้า <laughs> ลูกสาวแสนสวยของแม่ นี่ โอเคยัง โอเคแล้วนะ น้องมาแล้วนะเออ นั่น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 น้องก็เล่นแรงค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว